ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกระเพอนะครับ วันนี้ก็ กระผมก็มาแนะนำเรื่องวิธีการ แบบโบราณโบราณนะครับ คือจุดพลุจุดตะไลนะครับ แบบ โบราณโบราณจากปู่ย่าตายาย เขมรสุรินทร์ของเรานะครับ วันนี้ก่อนที่จะจุดนะครับ ก็ต้องมีระเบียบ ว่าระเบียบครูนะครับคือว่ามีจวมโบนเรื่องกอมาซีนนะครับ มีเนื้อหมูหนึ่งท่อนนะครับสำหรับ ไหว้ประกรรม ครูบาอาจารย์พลุตะไลนะครับ แบบเป็นแบบโบราณนะครับ อันนี้มีเหล้ามีเบียร์นะครับ มีน้ำหวานเส้นบอก ปู่ย่าตายายนะครับ มีหมากพลูห้าคำนะครับ มีกระบวยมีผ้าขาวมีบุหรี่ หนึ่งห่อนะครับข้าวสารหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วมีข้าวมีแกงนะครับ เส้นบอกปู่ย่าตายาย เพื่อที่จะเปิดทางในการจุดพลุจุดตะไลในงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็หาดูได้ยากแล้วนะครับ ครับผมขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ ขอสวัสดีครับ อันนี้เพื่อเป็นความรู้นะครับ บางทีลูกหลานรุ่นหลังเกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ ในการจุดพลุจุดตะไลนี่ก็ต้องมี ระเบียบนะครับ มีครูครับ เขามีครูนะครับ ครับขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง